ระหว่างรอครับเราก็จะไปเก็บของ quest ก่อนครับไอตัวนี้ครับ go to ครับ go to มันคืออะไรเอ่ย ซอมบี้นะครับไปบุกฐานซอมบี้นะเรามีกัน3ตัวนะครับ 80,000 นะครับ 80,000 นะคราวนี้โหดกว่าไอตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้นะทุกคนนะ ไปครับ confirm ครับ ไปกันรอดหรือไปกันตายก็ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ดูนะครับตัวละครเราไม่มีวันตายครับเพราะฉะนั้นมันโอ้ยเจอด็อกเตอร์ครับเราเจอตัวละครใหม่นะด็อกเตอร์นะครับมันให้เราเดินมาแล้วก็เก็บของได้ด้วยครับคราวนี้ไม่มีเก็บของครับทุกคน pick all ครับทุกทีที่ผ่านมานี่ไม่ได้เก็บของเลยนะ อ้อมมาตรงนี้ครับมีเก็บตรงนี้ด้วยนะ มาแล้วครับ มาถึงปุ๊บวางป้อมก่อนเลยครับ ไอ้ถังสีรู้สึกไม่มีประโยชน์ครับผมจะไม่สร้างถังสีละ นี่ครับตัวใหญ่มาละ ผมรอใช้ skill เลยครับ นี่ครับยิงเลยครับ ลุยเข้าไปครับ shotgun ครับ shotgun ระวังไอ้ตัวแรกนี่ตายด้วยนะ เอาครับป้อม2อันครับเนี่ยต้องแบบนี้ครับทุกคนบอกเลย ใช้ป้อมแทงนะทุกคนนะแล้วก็ยิงช่วยด้วยครับ นี่ ยิงกระเด็นไปครับยิงกระเด็นไป ป้อมจะแตกแล้วครับป้อมจะแตกแล้วครับ ป้อมจะแตกแล้วครับ มาแล้วครับหลุดมาแล้วครับเริ่มหลุดมาแล้วครับโอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ หลุดมาอีกแล้วครับอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับไปยิงจากอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ให้ตายเถอะหลุดครับหลุดหลุดหลุด โอเคป้อมกลับมาแล้วครับป้อมกลับมาแล้ว มาครับยิงมันต่ออีกรอบหนึ่งครับ มันเยอะมากอ่ะมันเยอะมากอ่ะดูดิ นี่ครับน่าจะเป็นเวฟสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นเวฟสุดท้ายแล้วครับ ดูครับเดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ ชาร์จครับเดี๋ยวรอตัวใหญ่มาใกล้ๆครับให้มันยิงโดนตัวใหญ่ด้วยครับนี่แน่ นี่ยิงกระเด็นครับยิงกระเด็น ขออีกป้อมหนึ่งนะครับป้อมหนึ่งได้นี่ได้อีกป้อมหนึ่งนี่มีสิทธิ์รอดครับรอบนี้นะ19ครับ20ครับตั้งป้อมครับไอ้ถังสีไม่เอาละถังสีนี่แม่งโคตรไร้ประโยชน์ครับทุกคนบอกเลย ใช้ skill ได้ยิงครับใช้ skill ได้ยิงครับยิ่งเร็วยิ่งดีครับนี่ครับโอเคมันต้องชนะได้นะมันต้องชนะบอสได้แล้วนะคราวนี้นะ มาสิ มาแล้วครับมาถึงปุ๊บวางป้อมก่อนเลยครับเช่นเคยนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไปหลบด้านนี้ครับ ไปหลบด้านนี้เลยก็ได้ครับ นี่ครับ โอ้โหมันโจมตีไกลอ่ะ ไอตัวนี้ทำไมมันโจมตีไกลจังเลย มาช่วยคุ้มครองป้อมหน่อยเร็ว ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับเฮ้ยเฮ้ย skill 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 โอ้โหเกือบไปละ ไอตัวนี้วิ่งลาก skill มาหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนนะ หลบไปครับ อยู่ตรงนู้นก็ยิงไม่โดนเหรอเนี่ย ดูครับ มันตีแรงมากเลยนะไอตัวบอสเนี่ย หลบครับหลบครับ วิ่งลากไปครับวิ่งลากไปครับวิ่งลากไปครับ ต้องจุกด้วยอ่ะต้องจุกด้วยอ่ะเกมเนี้ยต้องจุกด้วยครับ ดูครับดูมันตีป้อมแบบรถหัวภาพเลยครับทุกคนสุดยอดเลยอ่ะ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับพยายามจุกด้วยครับพยายามจุกด้วยนะ พยายามจุกด้วยครับ อุ้ยมันตีแรงครับหลบหน่อยครับ ใช้ skill ยิงกระเด็น ถอยออกไปซะ หัวแตกแล้วครับหัวแตกแล้ว เรียบร้อยครับโอ้ชนะแล้วทุกคน โอ้โห ได้ของมาครับเพียบเลยนะ เยี่ยมครับในที่สุดก็ได้มาแล้วครับ ของ quest นะของ quest แล้วอีกอันนึงครับอีกอันนึงนะเป็น เหมือนอุปกรณ์ยาครับตัวนี้นะ ตัวนี้2ครับโอ้โหแค่135ทีอย่างนี้ง่ายครับ ต้องแบบนี้สิ นี่แค่ส่งกองทัพไปแค่นั้นครับทุกคนอันนี้ง่ายเลยครับ อยู่ใกล้ๆบ้านด้วย กองทัพเราอย่างใหญ่ครับตอนนี้ผมบอกเลย <laughs> โจมตีเลยครับ ไอ้พวกเก็บคนนี่เราจะไม่ใช้ stamina เข้าไปเก็บแล้วนะทุกคนนะเราใช้วิธีสร้างเอาครับเพราะตอนนี้กองทัพเรามีเพียงพอนะมีเพียงพอสำหรับการทำ quest แล้วครับ แล้วก็รับของรางวัลให้หมดครับแล้วก็กด Intel ครับแล้วก็รับของรางวัลตรงนี้ครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็ได้ของครับเอามาซ่อม ไอ้นี่เราแล้วครับซ่อมโรงงานเรานะ นี่ครับลง research ครับ อ๋อเราต้อง ซ่อมตรงนี้ก่อนครับต้อง up level 7ตัวนี้ครับ ตัวนี้ยังเหลืออีก20นาทีครับอีกเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ เร่งได้ไหม instant ครับโอ้ใช้ตั้งเพชรตั้ง354ครับหมดเลยอ่ะ ถ้าใช้เพชรนี่หมดเลยครับ หลังจากรอมานานนะครับ ก็อัปเดตนะเป็นเลเวล7แล้วครับนี่พอเป็นเลเวล7มันมีอะไรไม่รู้ขึ้นมาครับดู1ชั่วโมงนับถอยหลัง อะไรสักอย่างครับ35 บาทนะอ๋อขาย skin ขาย skin ทีนี้เราจะอัปเดตตัวไหนก่อนดีนะทุกคนนะ ผมจะอัปเกรดตัว นี้ก่อนแล้วกันครับมันใช้เวลา1 ชั่วโมงนะ เอ้ยไม่ใช่1 ชั่วโมง1 นาทีนะมันเหมือนมันอัพได้ทีละอย่างครับดูดิทุกคนเห็นไหม ผมรู้ละมันให้อนุญาตให้เราอัพแค่ทีละอย่างครับเสร็จแล้วก็ซ่อม กำแพงตรงนี้ก่อนครับเรียบร้อยนะทุกคนนะ แล้วก็ซ่อมบ้านตรงนี้ครับ ผมได้ research มาละตอนนี้มีด็อกเตอร์โผล่มาแล้วครับด็อกเตอร์ยามาซากินะทุกคนนะ คลิกที่ตรงนี้ครับแล้วให้กดที่ research ครับเพื่อทำการ develop ครับ enhancement นะ ทำการ development อ๋อเหมือนอัพ perk ครับทุกคนเหมือนอัพ perk นะแต่ว่าเป็น perk ที่ต้องใช้เวลาในการอัพครับ ผมจะย้ายมันไปไว้ตรงไหนดี ตรงหลังแล้วกัน อ่ะ ตัวนี้ครับมี พออัพ perk เสร็จแล้วมันขึ้นมาแบบนี้เลยครับ Advanced Research ครับ Daily นะครับทำได้3 ครั้งนะ แล้วก็ มี Epic Research 1 ครั้งครับทุกคนครับคือยังไงอ่ะ กด Advanced Research แล้วก็เปิดหีบขึ้นมา แล้วก็ได้ของอะไรก็ไม่รู้มากดโอเคครับหมดละ <laughs> ได้แค่วันละ1 ครั้งเท่านั้นนะทุกคนนะอ่ะส่วน Daily ครับกด Epic Research ครับ อ๋อนี่คล้ายๆกับเปิดกาชาปองนะผมว่านะ ได้ตัวใหม่มาครับตัวผู้ชายนะ ได้ตัวหนวดมาครับต้องมีเหมือนแผนที่อ่ะเอามาเปิดครับทุกคนครับแล้วถึงจะเปิดได้อ่ะ ไอตัวนี้นะตัวนี้นะ เราสามารถเปิดกาชาปองได้ฟรีครับทุกคน อย่างตัวเนี้ยบอกว่าอีก2 วันเปิดได้ฟรีอีก1 ครั้งครับถ้าเราไม่มีใบนี้นะไม่มีแผนที่นะครับเราสามารถเปิดได้ฟรีครับ อย่างตัวเนี้ยพอมันครบเวลาครับมันจะขึ้นให้ผมกดได้ครับแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้อะไรครับ เฮ้ยรอบนี้ได้ตัวนี้เรามีแล้วนะแต่ถือว่าก็ยังดีครับได้มาก็ถือว่ายังดีครับเนี่ยประมาณนี้ครับเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า เหลือ0แล้วครับวันหนึ่งจะกดได้3 ครั้งแต่มันมีเวลานับถอยหลังครับเราต้องรอครับกดแล้วก็ต้องรอ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟรีครับฟรี3 ครั้งต่อวันนะส่วนไอ้นี่2 วันครับ2 วันกว่านะ3 วันจริงๆมันน่าจะประมาณ3 วันครับฟรี1 ครั้งนะ ตอนนี้เนี่ย Alliance ผมมันเข้าไปตีบอสกันครับ แล้วอยู่ไกลมากอ่ะผมก็เลยส่งตัวละครไปครับเนี่ยดูดิ อีก3 นาทีเขาจะเดินทางไปถึงนะตัวละครผมต้องใช้เวลาอีก6 นาทีนะ เนี่ยหลายคนที่ส่งไปช่วยครับ แต่ว่าอยู่ไกลมากครับ207กิโลครับเขาไม่ย้ายบ้านมาไว้ใกล้ๆกับกิวครับเขาไปอยู่บ้านไกลหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ครับทำไมมันไปไกลจังเลยผมก็ไม่แน่ใจนะ เราก็อย่าลืมช่วยเพิ่มเวลาให้เพื่อนอย่างนี้ด้วยนะ เพื่อนเขาก็จะได้มากดให้เราครับ แล้วก็ได้ daily รางวัลด้วยนะ ตอนนี้ ฮีโร่ผมนะมันออกเดินทางไปหมดแล้วนะทุกคนนะ กำลังไปลุยบอสอยู่นะครับ แล้วไปก็ยังไม่ถึงไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาหรือเปล่าด้วยอ่ะ แล้วเดินทางใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะ200กว่า เท่าไหร่นะ207กิโลนะครับ ไม่ไกลเกินครับเนี่ยดูครับ แล้วทุกคนก็พยายามกันมากเลยนะ พยายามจะไปให้ทันครับดู ส่งกองกำลังไปแบบ คนนี้ส่งไป 2,000 กว่าคนนะ8,000 ครับทุกคน คนนี้มีอยู่ 9,000 ครับ แต้มนะ นี่แต้ม 10,000 ครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ มันบอสอะระดับบอสนะทุกคน คนนี้ไปถึงแล้วครับ แต่ว่าคนนี้มีกองกำลังแค่200กว่านายเองนะ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วมันใช้ stamina เยอะมาก 25 ในการส่งไปนะทุกคนนะ ตัวนี้นะที่ผมส่งไปนะครับ ทุกคนครับ207กิโลเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ากองทัพผมมันกลับมาแล้วครับ มันน่าจะไปถึงแล้วก็สู้ไม่ได้เลยนะ แล้วก็เหมือนมันจะเดินทางกลับมาละ ตอนนี้ทีมพวกนี้กำลังสู้อยู่นะครับ ทุกคนนะ มีอยู่ 10,000 นายเนี่ยตายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ตอนเนี้ยเหมือนมันโหดมากครับ ตัวบอสเนี่ย กดเข้าไปดูมันบอกว่ามันต้องใช้ประมาณ 300,000 อะไรเงี้ย ในการสู้ครับ แล้วมันอยู่ไกลไง ถ้าเราจะส่งไปอีกครับ มันใช้เวลาเดินแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ ผมเลยไม่ส่งไปละ ไกลเกินครับ คราวหลังไม่ส่งไปแล้วครับ เป็น100 กิโลอย่างเงี้ย มันไปแล้วมันไม่กลับครับทุกคนครับ นี่เราไม่เคยไง นี่ครั้งแรกครับ กว่ามันจะกลับมามันต้องรอเวลาอีกเป็นชั่วโมงอ่ะ โอเค มีแจกของอะไรอีกเนี่ย กดเคลมครับ Daily Free ครับ รับได้รับไปนะ ไหนฟรีแล้วก็กดรับไปครับ พยายามดูด้วยมันแดงๆขึ้นมาตรงไหนเนาะ อ่ะ ทีนี้ระหว่างรอทำไงดี เสร็จแล้วครับตัวไออาคารฮีโร่ตัวนี้นะทุกคนนะ ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอีกเมนูหนึ่งครับ มันมีเมนูฮีโร่เนาะ แล้วก็มีเมนู search ตรงนี้ที่เราใช้เปิดกาชาปองเนาะ แล้วมีอีกอันหนึ่งครับ Explorer ครับทุกคน เห็นไหม มี trail ครับ มี trail มันมีบุกอย่างนี้ด้วยครับ เป็นเหมือนแบบเปิดตะลุยด่านอะ นี่ครับ ตัวแรกนะต้องใช้ 34,000 ครับ แต่ว่าตัวละครผมเลเวล9ละ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าชนะจะได้ตัวนี้ครับ first time นะ แล้วมันใช้เหมือนขนมปังครับ ขนมปังจะมี 100 ครับ อันนี้น่าจะเป็น stamina อีกแบบหนึ่งครับ น่าจะให้มาวันละ 100 นะ ผมเข้าใจว่านะ นี่ครับ แล้วมันมีแบบเก็บของด้วยครับ ตัวนี้ครับ เก็บให้หมดครับ เก็บให้หมด เจอแล้วครับ ซอมบี้ครับ แต่ว่าเป็นซอมบี้กระจอกสบายๆนะ ไม่ต้องห่วงครับ เนี่ย ยิงทีเดียวก็ตายแล้วครับ บุกไปข้างหน้าเลยครับ นี่ดูครับตัวนี้ตัวเดียวเลยนะจะสู้ครับ สู้เดี๋ยวถอยมานิดนึงครับ โยกหน่อยนึงครับวิ่งอ้อมมาอีกฝั่งนึงครับมันอยู่ฝั่งนู้นครับสบายแล้วครับอยู่ฝั่งนี้ยิงครับ โอ้นี่ง่ายเลยครับบอกเลย เพราะว่าเราเลเวลเยอะแล้วไงเราไม่เคยเล่นตรงนี้เลยครับที่เป็นด่านอะ เนี่ยผ่านได้ง่ายๆครับแล้วก็ได้ของด้วยนะของที่แบบเก็บในด่านครับ นี่เป็นจุดฟาร์มของแล้วจุดเก็บเวลที่ดีครับ แต่มันมี stamina แค่100นะ ก่อนอื่นต้องอย่าลืมเก็บของก่อนนะครับทุกคนครับ อย่าวิ่งผ่านเพลินๆนะ เรียบร้อยครับต่อไปก็รุยครับรุย อ่ะมันอยู่ฝั่งนู้นครับสบายเลยครับผมบอกเลย มาถึงเอาป้อมปืนวางไว้ชิดๆแบบนี้ครับแล้วก็เอาไอ้ตัว อุ้ยมันมีตัววิ่งได้ด้วย <laughs> มีตัววิ่งด้วยครับทุกคน พอมันเดินมาฝั่งนี้กันแล้วก็อ้อมไปอีกด้านหนึ่งครับ นี่อยู่ด้านนี้ยิงครับ เรียบร้อยครับ อ่ะได้ตัวนี้มาอีกแล้วไอตัวเคลานี่รู้สึกว่ามีแจกครับเยอะเลยนะ คราวนี้1313จะเป็นเหมือนเมืองครับทุกคนครับ ลองสู้ดูนะ 39,000ครับสบายสบายนะ โอ้โห แบบนี้ของเยอะครับแบบนี้ของเยอะ นี่เล่นเพลินเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าเกมนี้เล่นเพลินเหมือนกันครับ ผมที่แรกว่าจะหาเกมอะไรเล่นนะ ผมว่าเกมนี้น่าจะได้เรื่องครับเล่นไปเล่นมาเพลินอ่ะสนุกดีครับ อ่ะวางป้อมครับวางป้อมเหมือนเดิมครับเข้าไปยิงใกล้ๆครับ โอ้โหมันเดินเข้ามาแล้วมันเดินเข้ามาแล้ว ตัวใหญ่มันอยู่ฝั่งนู้น ปรากฏว่าตัวลูกมันเดินมาฝั่งนี้ครับ มันอัปเกรด skill ได้ไหมเนี่ยให้ตัวพระเอกนี่ skill มันยังเท่าเดิมอยู่เลยครับเลเวล9อ่ะ ยิงเลยครับ อ่าฮะ มันจะเดินมาถึงไหมเนี่ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาครับตัวใหญ่มา ตัวใหญ่นี่อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งหน่อยครับ นี่ครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอ้อมมาอ้อมมา วางป้อมอีกสักอันหนึ่งดีกว่า ใช้ skill ยิงเลยครับ ป้ง เรียบร้อยครับ ได้ของมา epic hero ครับไอ้พวกนี้ไว้ใช้อัปเกรดฮีโร่นะ อ่ะตัวใหม่ครับมันก็มีซอมบี้โหดขึ้นเรื่อยๆนะ ผมจะเล่นจนขนมปังมันหมดอ่ะ เราต้องใช้ stamina ให้คุ้มครับไม่รู้ว่ามัน regen ยากหรือว่าง่ายยังไงนะ เฮ้ยมันได้ไอตัวแบบอัปเกรดไอตัวหนวดนี่มาเยอะเลยนะเนี่ย มาแล้วครับมาถึงปุ๊บวาง ป้อมก่อนเลยครับ วางป้อมไกลไปก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันจะอยู่ไกลครับไอ้พวกนี้จะยิงไม่ถึงนะ น่ะเห็นไหมไอ้ตัวยิงไกลมาแล้วครับต้องเอาตัวนี้ไปช่วยยิงหน่อยครับ โอ้ยแต่ว่าไอ้ตัวยิงไกลมันดันยิงตัวฮีโร่ครับ ต้องยอมทิ้งป้อมแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไม่น่าเอาป้อมวางไกลครับเอารอบนี้วางใกล้ๆครับ ป้อมมันยิงใกล้อ่ะป้อมมันเหมือนมันจะยิงไกลแต่ว่ามันยิงใกล้อ่ะทุกคนแต่ว่าไอ้คนข้างหลังพวกนี้มันยังยิงไกลกว่าป้อมอ่ะ เป็นซะงั้นไปอ่ะนะ อยู่ตรงนี้ยิงโดนไหมครับยิงโดนอยู่ครับเนี่ยระวังไอ้ตัวนี้มันจะยิงไกลครับ เห็นไหม หลบเลยครับ แล้วมันตีแรงเลยนะไอ้ตัวยิงไกลเนี่ย เรียบร้อยครับผ่านละ เอาละครับมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะมันบอกว่าจะฟูภายใน8ชั่วโมงนะครับมันก็ประมาณวันหนึ่งแหละ8ชั่วโมงก็เรานอนพอดีนะทุกคนนะ ตื่นเช้ามาพอดีครับ ประมาณนั้นนะวันละ1หลอดครับสำหรับการตะลุยฟาร์มตรงนี้นะมันเป็นการเก็บเลเวลตัวละครด้วยนะทุกคนนะ นี่ตัวบอสละตัวบอสละดูตัวมันครับมีตัวเด็กงอกออกมาด้านข้างด้วยนะต้องการ 70,000 นะครับแต่เรามีเป็นแสนแล้วครับตัวละครผมตัวหนึ่งมันเลเวล12แล้วนะตอนนี้นะ ถือว่าเป็นการมาฟาร์มเลเวลตัวละครนะครับ เป็นจุดฟาร์มเลเวลฮีโร่ว่างั้นเถอะทีนี้พอเล่นไปสักพักหนึ่งครับมันจะมีตรงนี้ทุกคนมุมขวาครับให้เรากด auto ได้ครับมันจะเล่นให้เราอัตโนมัติเลยนะคือมันก็จะไปวิ่งเก็บของให้เราได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะสบายไปตอนนึงครับเดี๋ยวตอนไปเจอมอนเราค่อยกดเล่นครับเนี่ย พอมันเจอมอนเราค่อยกดกลับเล่นครับไม่งั้นเดี๋ยวมันชอบเอาถังสีไปวางนะทุกคนนะ เราจะวางแค่ป้อมปืนครับ ชัวร์กว่านะชัวร์กว่า นี่อยู่ฝั่งนี้ยิงครับ มาละข้างหลังกำลังจะมาครับมีเตือนครับมาใกล้แล้วครับมาใกล้แล้วครับมาใกล้แล้วครับถอยครับ โอ้โหดูครับมันซ้อนกัน2ตัวถูกไหมอย่างเงี้ย เอาวางตรงนี้อีกกระบอกหนึ่งครับ มันพ่นอะไรก็ไม่รู้ครับไอตัวอ้วนเนี่ย ดันครับดันออกไปครับ เรียบร้อยครับ พยายามช่วยป้อมปืนด้วยนะทุกคนนะเพราะว่ามันช่วยแทงให้เรานะครับ นี่ครับมาฝั่งนี้เลยครับมายิงร่ออยู่ฝั่งนี้เลยครับ save เลือดไว้ให้ได้มากที่สุดนะทุกคนนะเพราะว่ามันมีสิทธิ์เดี๋ยวเจอบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยมันพ่นอะไรของมันก็ไม่รู้ครับเป็นหมอกพิษนะแต่ว่าบังเอิญว่าตัวละครเรามันอยู่ไกลครับ มันก็เลยแบบไม่เป็นอะไรนะแล้วก็รู้สึกมันไม่มีผลต่อไอ้ ป้อมปืนด้วยไอ้หมอกพิษมันอะ มาแล้วครับมาละมาละ ระวังตัวแทงไว้ครับบางทีมันโดนดึงเข้าไปครับผมรู้แล้วทุกทีที่มันตายบ่อยๆครับคือมันโดนดึงเข้าไปครับทุกคน วางป้อมปืนเยอะๆไปเลยครับ stamina ถึงก็วางป้อมปืนเอานะได้เปรียบกว่าครับ ไปวางกระป๋องสีนี่แบบไม่ได้ประโยชน์เลยอ่ะ ครับเก็บของต่อครับเนี่ยเราก็กด auto ครับมันก็จะเก็บของให้ เอ้ยแต่ไม่มีของแล้วครับเจอบอสเลยครับ เจอบอสเลยก็วางป้อมเลยครับ ยืนฝั่งนี้ยิงครับ โอ้โหตุ๊กแกแม่งร้องพอดี ขออภัยในความตุ๊กแกนะทุกคนนะบ้านผมตุ๊กแกเยอะนะเฮ้ยมันปล่อยลูกครับ โอ้โหไอตัวนี้มันขยายร่างแล้วมันปล่อยลูกครับป้อมปืนแตกเลยอะทุกคน ดูดิไอป้อมแบบเลือดลดเร็วมากครับยิงถอยออกไป สุดยอดเลยครับเฮ้ยมันปล่อยตัวนั้นไป โอ้โหมันแบบ เราจุกครับเราจุกอ้อมตรงนี้ไว้ครับ จุกอ้อมตรงนี้ไว้ครับ นั่นครับมันปล่อยลูกมาอีกแล้วครับมันปล่อยลูกมาอีกแล้ว มันเดินมาหาเราไม่ได้ครับมันต้องอ้อมไปตรง barrier ตรงนี้นะหลบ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 ครับ ได้ป้อมปืนมาอีกอันแล้วป้อมปืนแตกเร็วมากอะเจอไอ้ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ดูดิมันตีทีแบบ3 ทีแตกเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับตายไหม เรียบร้อยครับ ได้ค่าประสบการณ์ขึ้นมานิดหน่อยนะ <laughs> ตัวละครเราเวลาเล่นๆไปนะครับนี่ผมปลด tier 2นะ tier 1นี่ complete ไปแล้วครับ เวลาเราเล่นๆไปนะตัวละครมันจะตันนะครับตัวฮีโร่เนี่ย เราต้องไปอัปเกรดไอ้ ตัวนี้ก่อนนะทุกคนนะ เนี่ยลงอัปเกรดฮีโร่ตัวนี้นะครับ มันถึงจะแบบ มันถึงจะปลดล็อก เลเวลสูงสุดของตัวฮีโร่ได้นะครับ เราลองมาดูอาคารใหม่เราบ้างครับ นี่ตัวนี้ต้องการ130,000เลยนะทุกคนนะ130,000เลยครับ แต่เรารู้สึกว่า เราน่าจะสู้ได้ครับ เพราะว่าเราเริ่มเซียนแล้วนะเกมนี้นะ มาถึงก็บูโต้ไปก่อนครับ เก็บของครับเอามันสู้เลยครับ ตัวนี้น่าจะโจมตีไกลนะ เพราะฉะนั้นผมจะวางป้อมใกล้ๆหน่อยครับ แล้วก็เอาตัวแท้งออกไปล่อหน่อยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แล้วก็ ยันไหม ยังไม่ยันครับ มันอยู่ไกลอยู่นะ น่าจะไหวอยู่ครับ น่าจะไหวอยู่ โอ้โหดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วครับ ยันหน่อยครับ คือถ้าเรายันเราก็จะเสียโอกาสในการสร้างป้อมปืนเพิ่มไงทุกคน มาแล้วครับ มาแล้ว เอาตัวแทงวิ่งล่อไปครับ แล้วก็สร้างป้อมปืนครับ มันเหมือนมันเริ่มตีแรงขึ้นนะ มันเริ่มตีแรงขึ้นครับ ป้อมปืนเราเริ่มจะแบบสู้ไม่ไหวละ <laughs> แล้วก็ผ่านได้แล้วครับ อ่ะ เหลืออีกหนึ่งอาคารครับ เหลืออีกหนึ่งอาคาร เนี่ย stamina ผมจะหมดแล้วนะทุกคนดูสิ เหลืออีกแค่4กระป๋องครับ นี่คือหมดแล้วของวันเนี้ย เล่นเพลินมาก ผมบอกเลยเล่นเพลินมาก ไปครับ อูโต้ไปครับ เอามันเจอซอมบี้เลยครับ เจอซอมบี้เลยก็วางป้อมครับ ออกไปยิงเลยครับ บอสหัวโตแล้วทุกคนนะ ลองเข้าไปยิงดูดิ โอ้โห มันเรียกพวกครับ มันเรียกพวก ดีดครับ ดีดครับ เดี๋ยวป้อมแตกครับ แล้วมันไม่เข้ามาใกล้เลยอ่ะ มันไม่เข้ามาใกล้เลยครับทุกคน แล้วก็เรียกพวกมาเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเอาถังมาล่อมันครับ แล้วพวกนี้ดีดออกไปครับ โอ้โห ป้อมจะแตกแล้วเนี่ย มันเรียกพวกมาแบบไม่หยุดหย่อนครับ ทุกคนครับ ยิงมันเลือดมันลดไปแค่นี้เองอ่ะ มาเยอะขนาดนี้นี่ น่าจะไม่ไหวครับ น่าจะไม่ไหวครับ ผมบอกเลยว่าน่าจะไม่ไหวจริงๆครับ สงสัยจะแพ้ครับ รอบนี้สงสัยจะแพ้ครับ ตัวบอสมันโหดครับ มันเรียกพวกอ่ะ มันใช้วิธีเรียกพวกอย่างเดียวเลย โอ้โห มันโหดจริงครับ โหดจริงครับตัวนี้ครับ ไม่รู้จะสู้ยังไงครับ มันอยู่ไกลครับ ตายครับ ตายครับ ตายรัวๆแล้วครับ เฮ้ย ตัวนี้ยาก ตัวนี้ยาก เอาละครับ ทุกคนครับ สู้ไม่ได้ เราก็ไปเวลมานะ นี่ผมไปเก็บเวลมาครับ ตอนนี้ตัวพระเอกผมเลเวล 14 ละ ตัวนี้เลเวล 13 นะครับ ตัวนี้เลเวล 10 นะ เพิ่ม skill อะไรมาเรียบร้อยครับ คราวนี้จะมาสู้กับมันอีกรอบนึงนะ ตัวนี้นะ มันบอกต้องการแค่170,000นะ แต่ว่าตัวละครผม 250,000 สู้ไม่ได้ได้ไงวะ คราวที่แล้วนะ มา ลุยกันใหม่อีกรอบนึงครับ ก่อนอื่นต้องอัตโนมัติก่อน เนี่ยถ้าอัตโนมัติมันจะชอบเอาถังมาวางครับทุกคนเอาออกดีกว่าครับ เราจะล่อให้มันมาใกล้ๆคราวนี้ผมจะเอาปืนซ่อนไว้ข้างหลังแล้วครับเพราะว่ามันแทงไม่ไหวนะเพราะว่าพวกนี้มันโหดเกินครับ การแทงเนี่ยอาจจะจำเป็นต้อง อาศัยตัวแทงนะครับ เข้ามาใกล้ๆนี่ใช้ปืน ช็อตการยิงกระจุยอย่างเดียวนะเนี่ย ไอตัวเนี้ยชอบมีปัญหาครับ ตัวยิงไกลเนี่ย โอเคครับ พอไหวพอไหวนะพอไหวนะ ซัดครับนี่แน่ โอเคครับป้อมอีกหนึ่งป้อมนะ คราวนี้เราจะเอาป้อมวางไว้หลังๆเลยครับทุกคนครับ ผ่านพอดีนะผ่านพอดี คราวนี้เจอบอสแล้วครับไอตัวบอสเนี่ยแหละ <laughs> ตัวปัญหาเลยครับไอตัวบอสนี่แหละเอาอูโต้ออกก่อนครับมาถึงปุ๊บเอาป้อมวางไว้ข้างหลังครับเราจะล่อให้มันเข้ามาใกล้ๆนะไม่งั้นมันจะยิงไม่ถึงครับแล้วมันก็จะเรียกพวกออกมาเรื่อยๆนะ มาแล้วครับมาละ พยายามดูตัวแท้งไว้ครับถ้าตัวแท้งไหวก็คือไหวครับตัวแท้งไม่ไหวคือไม่ไหวนะ มาใกล้ๆก็ดีดออกไปก่อนครับ นี่ครับถ้าฆ่าลูกน้องมันเร็วมันก็ยังมีโอกาสได้ยิงตัวแม่มันบ้างนะ นี่ครับเอาป้อมวางไว้ใกล้ๆเลยนะขนาบข้างแบบนี้เลยครับวางไว้ใกล้หลังสุดเลยนะ เนี่ยมันอยู่ขอบเลยครับมันไม่ยอมเดินเข้ามาหาเรานะ เนี่ยแล้วมันก็เรียกลูกมาเรื่อยๆครับทุกคนครับ พยายามดีดหน่อยครับ มาสิมาสิ เรียบร้อยครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนดูครับมันอยู่ไกลมากเลยนะ กว่ามันจะเดินมาครับผมอาจจะต้อง เอาป้อมวางอีกป้อมหนึ่งครับทุกคนเพื่อให้ฆ่าลูกได้เร็วขึ้นครับ อย่างน้อยเราต้องฆ่าลูกมันก่อนอะถึงจะได้ยิงตัวแม่มันครับตัวแท้งนี่ยืนบังอยู่ตรงนี้เลยนะ ออกไปไม่ได้เลยครับถ้าตัวแท้งตายนี่คือจบเลยนะ มีป้อม3ป้อมละน่าจะพอไหวครับ คราวนี้เอาถังน้ำมันล่อครับ ดีดครับดีดเลยครับ ฆ่าลูกเร็วก็ฆ่าแม่มันได้ครับทุกคนครับนี่โอเค เอาละ <laughs> อาศัยตัวพระเอกยิงแรงนะตอนนี้นะ ดูครับ เหลืออีกนิดเดียวเองอะเหลืออีกนิดเดียวเอง มันหนีออกไปนู่นครับ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันปาระเบิดได้แล้วไงทุกคนไอ้ที่เห็นว่ามันเขียวๆนี่คือมันปาขวดใส่นะไอ้ตัวเนี้ย มันเริ่มมีประโยชน์ละทีแรกมันไม่มีประโยชน์นะตอนนี้มันเริ่มมีประโยชน์แล้วครับ อ่ะตั้งป้อมอีกป้อมหนึ่งเลยครับ เรียบร้อยครับตายแน่ครับรอบนี้ครับ แตกครับเรียบร้อยครับ ใช้กลยุทธ์แบบนี้นะทุกคนนะในการปราบไอ้ตัวนี้ครับมันไม่เดินเข้ามาใกล้เราแล้วมันเรียกลูกอย่างเดียวนะ ในที่สุดก็ฆ่ามันได้แล้วครับ ซ่อมตรงนี้นะ โอ้ต้องรอเลเวล9รอเลเวล9อ่ะเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะนี่คือรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะแต่ว่ารีวิวที่เพลินมากนะเล่นแล้วเพลินจริงๆครับผมบอกเลยว่าอ่ะช่วงรอ Harvest Town อัปเดตเนี่ยผมได้เกมเล่นละผมบอกเลย ผมได้เกมเล่นแล้วผมจะมาเล่นเกมนี้ครับทุกคนครับเพลินนะเพลินนะ ลองมาลองเล่นดูครับทุกคนครับเล่นแล้วจะเพลินครับผมบอกเลยเล่นแล้วจะเพลินจริงๆนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยแบบมาทยอยสอนเล่นเลยนะทีละอย่างทีละอย่างครับเกมนี้ครับเอางี้เลยดีไหม